อันนี้เป็นผนังบ้านไหมแบบนี้น่าจะเป็นผนังบ้านที่มันอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าล้มลงมาทุกคนนี่คือของในบ้านนะฮะก็เสื้อผ้าอะไรเงี้ยโตโต้โซฟาเห็นปะชั้นวางหนังสืออะไรคือทุกอย่างมันพังหมดเลยทุกคนเนี่ยพาละหมาด วันนี้นะครับผมอยู่ที่โกลกทุกคนดูเห็นปะมูโนะนะตอนนี้นะครับน้ำเนี่ยลดไปแล้วทุกคนนะก็นั่นแหละอย่างที่บอกไว้คือหลังจากที่น้ำท่วมเสร็จอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆนะก็คือสภาพหลังจากนั้นอ่ะทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นร้านขายของชำอ่ะทุกคนพอน้ำท่วมปุ๊บคือพังเลยอ่ะทุกคนน้ำมันมาแบบแรงมากเลย นี่คือเตียงนอนโตโต้นะครับคือแบบพังเลยอ่ะทุกคนพื้นอ่ะ แบบยุบไปเลยหลังคาอะไรเงี้ย ไม่เหลือทุกคน เนี่ยทุกคนดู นี่เป็นรั้วโรงเรียนทุกคนนะเนี่ยรั้วโรงเรียนก็พังอ่ะบ่งบอกได้นะฮะว่าน้ำเนี่ยมาแรงมากทุกคน ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือมันรู้สึกน่าเห็นใจมากๆอ่ะทุกคนลองนึกภาพอ่ะเป็นบ้านเราอ่ะเราอยู่เรานอนนั่นปกติแล้ววันหนึ่ง น้ำขึ้นพอน้ำลดเห็นอีกทีก็เป็นแบบนี้แล้วอ่ะของในบ้านไม่ต้องไปพูดถึงทุกคนถังแก๊สอะไรคือแบบพังทลายหมดเลยนะครับบางหลังก็ยังซ่อมแซมได้แต่บางหลังเนี่ยพังไปเลยก็มีนะฮะอย่างเช่นหลังนี้แล้วก็มีอีก2 3 4 5หลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ เนี่ยพาละหมาด คือแบบเอามาไว้นี่ดีกว่า ที่สูงๆหน่อย นี่ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นร้านของชำทุกคนนะก่อนนั้นนี่คือของเพียบเต็มร้านภายในไม่กี่ชั่วโมงปุ๊บหายไปกับน้ำอ่ะทุกคนสภาพก็เละตุ้มเป๊ะแบบเนี้ยทุกคน เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันทุกคนดูสภาพคือหลายหลังนะเท่าที่ผมรู้นะเขาบอกว่าประมาณ170หลังอ่ะทุกคนที่ได้รับผลกระทบนะ โอ้โหทุกคนแบแจกฟรี
เราช่วยเหลือชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อ๋อ
เราก็โพสต์ใน Facebook ว่าชาวบ้านต้องการเครื่องนุ่งห่มผ้าสรงผ้าห่มหมอน6 วันวันท่วมงานไม่หยุดงานข้าวแจกข้าวสารแจกถุงยังชีพแจกข้าวกล่อง
อ๋อ โอ
ต้องใช้ทีมงานเป็นร้อย
้ สุดยอดนับถือใจ
ก็ ช่วยเหลือเป็นการช่วยเหลืออบต.ช่วยเหลือกำนันช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้าน
สุดยอดมากเลยแบบโอ้โหเนี่ยดู
ครับ นี่ก็จะมารอบสองอีกนี่รอบสองจะมาหมอน100 ใบ
หมอ100ใบก็จะตามมา
100ใบกำลังอยู่ที่สายบุรีแล้วตอนนี้
กำลังเดินทางมาแล้ว
ครับตอนที่น้ำท่วมเอาตัวรอดอย่างเดียวเสื้อผ้าหมดเลย ดูสภาพบ้าน
ใช่ใช่
ในเขตตลาดนัดเป็นเขตที่ว่าหลุมที่สุดน้ำลึกจมเลย
บางหลังคือจมเลย
ครับ
ครั้งนี้คือรุนแรงมาก
ชาวบ้าน แรงมากในตลอด65 ปี
ตอนนี้ในบ้านเป็นยังไงบ้างกะ ทรัพย์สินคือแบบชั้นวาง
อย่างในเสื้อผ้าอุปกรณ์ทำงานของข้านั้นลอยไปกับน้ำ
ตัดเสื้อ ลอยไปกับน้ำหมดเสียหายมากเลยนะ นี่นะครับนี่เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งที่ได้รับความเสียหายแบบว่าทั้งหลังเหมือนกันทุกคนดูเห็นป่ะเนี่ยผนังบ้านไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะหลังคาก็ร่วงหล่นลงมาฮะทุกคนของในบ้านก็ไม่ต้องไปพูดถึงทุกคนคือแบบไปกับน้ำอ่ะทุกคนนี่คือน่าจะเป็นผนังบ้านเนี่ยบันไดบ้านดูดิเละนะครับเละ เสื้อผ้าคือสกปรกใช้ไม่ได้ทุกคน กำลังทานข้าวกันอยู่ ลูกก็ร้องทุกคน ก็คืนนี้ก็น่าจะต้องนอนตรงนั้น เหลือแค่ส่วนนั้นน่ะทุกคนดูเห็นไหมก็มีที่นอนมีที่นั่งกินข้าวมีเบาะ มีเก้าอี้ที่พอนั่งประทังได้ทุกคนเพราะว่าบ้านคือไปหมดแล้วไงคือน่าเห็นใจจริงๆอ่ะตรงนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ได้รับความเสียหายแบบว่าพังไปทั้งหลังเหมือนกันนะฮะทุกคนดูนี่เห็นป่ะประตูบ้านทุกคนผนังบ้านอะไรคือแบบเสาบ้านคือทุกอย่างไปหมดเลยกับน้ำนะฮะเหลือแค่พื้นบ้านนะทุกคนคือเละมากเลยสภาพคือหายไปทั้งหลังนะครับก็เป็นอะไรที่น่าเห็นใจจริงๆนะครับทุกคน คือผมไม่รู้จะพูดคำไหนจริงคลิปนี้อาจจะเห็นว่าผมพูดคำว่าน่าเห็นใจบ่อยไปหน่อยนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกได้จริงๆแบบหันไปซ้ายหันไปขวาผมก็จะรู้สึกเห็นใจอ่ะก็เลยต้องพูดคำนี้ออกมาบ่อยหน่อยในคลิปนี้นะฮะมันเป็นอะไรที่น่าเห็นใจจริงๆนะครับถ้าต้องมาเจออะไรแบบนี้ทุกคน หายไปทั้งหลังอ่ะหายไปทั้งบ้านนี่นะครับแบร์เป็นเปิดร้านอะไรครับแบบนี้
ร้านตัดผมครับ
ร้านตัดผม
ครับ
นี่นะฮะประมาณเนี้ยเห็นไหมรอยน้ำแล้วแบร์อยู่ไหนตอนนั้นแบร์
ครับ แบอยู่ในบ้าน
อ๋อไม่ได้ไปไหนสิ
ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวเพราะเขาจะมารับไม่ได้ก็มีสปีดโบ๊ทเข้ามา
ก็เป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็ เขาเรียกก็
ก็ออกไป
ออกไปทุลักทุเลเหมือนกันเพราะมีแม่คนหนึ่ง
ทุลักทุเล อ๋อมีแม่คนหนึ่ง
อ๋อ 70 70 กว่าแล้ว
70 ปี
70กว่า72
แล้วแบเองขอโทษนะครับอันนี้แบ
ครับตั้งแต่เกิดนะ
ตั้งแต่เกิด
ครับครับครับ
ขาแบเป็นแบบนี้นะทุกคน
ครับ
มือด้วย
ครับครับ แบตเตอรี่ก็ใช้ฝั่งนี้
อ๋อแบตัดผมด้วยมือ
ครับผมครับครับครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนครับ
วันนี้พี่สาวมารับอยู่รีสอร์ท
อ๋อก็คือไปอยู่กับพี่สาวแล้วก็
ครับครับเหลือผมคนเดียวนะว่าครับครับ
เหลือคนเดียวตรงนี้ ตอนที่น้ำขึ้นอ่ะประมาณกี่วันมันอยู่นั่นอ่ะ
หนึ่งคืนหนึ่งวันได้
1 คืน1วัน
อ่า
2วัน1คืนตอนนั้นไม่ได้กินอะไรเลย
วัน ไม่ได้กินอะไรวันศุกร์วันเสาร์ออกช่วงประมาณเที่ยง
ก็คืออยู่แบบไม่ได้กินอะไรเลยช่วงนั้น
ไม่ได้กินอะไรเพราะว่าไม่ได้เตรียมของอะไรเลย
ผมให้แบรนด์เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับแบรนด์นะครับ
มาเซ
นี่แล้ววันหนึ่ง ผมจะมาตัดผมร้านแบรนด์
ครับครับเช้าละเช้าละ
โอ้โห นี่ผมจะตัดผมร้านแบรนด์ ดูฮะเนี่ยตู้ตุ๊กตาคือแบบสิ่งของต่างๆนะฮะเตียงคือทุกอย่างคือลอยกับน้ำแล้วก็มาอยู่ริมถนนนะทุกคนดูดิเสื้อผ้าก็มีมันมาติดกับลวดด้วยทุกคนดูเห็นป่ะดูดิพรมทีวีคือเละนะนี่คือสภาพหน้าบ้านทุกคนดูดิตอนนี้ก็เริ่มมีหน่วยงานมาให้ความช่วยเหลือนะอย่างเช่นนี้ก็น่าจะเป็นมูลนิธิคนช่วยคนมี อาสาสมัครอะไรต่างๆทุกคนนะเยอะแยะก็เริ่มมาให้ความช่วยเหลือให้กับคนที่นี่แล้วนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับใช่ ฝั่งนู้นนะฮะจะเป็นมาเลนะฮะฝั่งนี้เป็นไทยถ้าเราข้ามไปเนี่ยจะเป็นมาเลละนะฮะก็วันก่อนนะฮะที่น้ำมันท่วมเนี่ยเพราะว่าน้ำในคลองเนี่ยที่มันไหลมาเนี่ยมันขึ้นสูงสูงจนเลยกำแพงเนี่ยทุกคนเลยขึ้นสูงอ่ะน้ำก็เลยทะลักมาฝั่งนี้ทุกคนแล้วก็ฝั่งนู้นจะมีแบบว่ากำแพงที่มันพังทลายด้วยนะคือนั่นแหละมันเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้น้ำอ่ะมันไหลมาฝั่งนี้แล้วก็กระจายไปในโซนนี้หมดเลยอ่ะทุกคนนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมฟังมาจากเขาเล่านะก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมมาให้ดูสภาพความเสียหายต่างๆเนี่ยนะเพราะว่าผมจะให้คลิปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะฮะที่จะบอกใครหลายๆคนได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยที่มูโนะเนี่ยที่สุไหงโกลกเนี่ยเขากำลังประสบปัญหาครั้งใหญ่กันอยู่นะฮะเป็นภัยน้ำท่วมนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันนะฮะบริจาคกันได้นะฮะก็จะมีเลขบัญชีต่างๆอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ไปดูกันได้นะฮะก็บริจาคกันเข้ามาได้นะครับแล้วยอดเงินทั้งหมดเนี่ยนะผมจะนำไปมอบให้กับคนที่ได้รับความเสียหายจริงๆนะฮะจะมีสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนดารุลฟุตกรนะฮะที่จัดการในส่วนนี้อยู่นะก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละนะก็เขาช่วยเหลือกันนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับก็เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันครับ